พี่น้องครับ พบกับช่องบาลำเพลิน Official วันนี้ มาเมืองครับพี่น้องครับมาหลายหลาย ตอนนี้เราก็ มาเปลี่ยนร่างรถครับ มาเปลี่ยนร่างรถ อุ้ยน้องน้องหูพริกยังนะครับเออเอาเอายังจะไปเฮ็ดยังซั่นเอ้ยผู้ใดให้เฮ็ด ผู้ใดมาเฮ็ด อันนี้เป็นฟันเฟนบูลด็อกนะครับ เฮ้ย ตัวใหญ่อีหลีวะ น้องตัวใหญ่มากนะครับ นี่เห็นบ่ มาได้เอาไอ้ยกินข้าวไปนี่แอบอยู่หมอนี่ฮะ เอ้ยจะมาบังหนาบ่ให้ได้ได้บ่ให้ทายโอ้ยจะมาดมกันดิมาดมกัน มันเป็นจังไดก็ได้นี่มันเป็นจังไดอย่ามาดมกัน
กินเหมือนในคลิปเรียวแต่ละเหมือนเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผม มา บักลาเมียติเด้บ่ คุณอะหลายตัวครับ มีทั้งหมดแปดตัวนะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ร้าน ทางออกบ้านแพงไปโกสุมพี่น้อง มาเปลี่ยนล้อรถนะครับ ยางเบิดสภาพแล้วนะครับ เอา หยอกกันละมานี่เฮ้ยแต่ตัวใหญ่มา เนี่ย ให้ยังนี่แซ่บบ่นี่ฮะเป็นจั่งใดก็โอ้ยข่อยว่าข่อย นู่นนี่โดนเติมแล้วไหนเอ็นบ่นี่โอ้ยหยอกแล้วหยอกหยอกโอ้ยครับครับเก้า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  เก้าเก้าเก้า เฮ้ย น่ารักจังเลย มาหลายตัวครับพี่น้องครับสี่ห้าหกตัวเจ็ดตัว เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดกันเฮ็ดหยังกัน เฮ็ดหยังกันนี่เจ้าเฮ็ดหยังกัน ตัวแม่เด้เจ้าตัวแม่นี่กับตัวแม่คือกันเด้ สวัสดีครับวันนี้ผมมาขายของครับ ผมน่ารักไหมครับ อีนี่เฮ้ยสวัสดีครับเจ้าซื้อหยังเนี่ยโอ้ยเจ้าบอกยาก่อยติฮะ มันจะไปขโมยเจ้า เฮ้ยเด็ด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  แย่ทำไร น้องน่ารักมาก เป็นบูลด็อกนะครับน่ารัก มึงเอกลักษณ์ เอกลักษณ์หน้าตาจะเป็นแบบ มึงอย่างยากดอก หน้าตามึงอย่างยากดอก เป็นยังไงก่อน โอ้ยเอาเอาเอาเหรียญเหรียญเออเอาเอาเหรียญเอ้ยเนาะ มันมักหยอก บ่ย้านคนเด้นี่ย่างเข้าหาเลยเด้นี่ เอ้ยมันย่างเข้าหาคนเลย มันบ่ย้านคนจักเม็ด นี่ พู้นน่ะ เนี่ย แต่ตัวอ้วนใหญ่ พู้นมาอีกตัวหนึ่งล่ะ มาพี่เอา มามามา โอ้ยอันนี้ตัวเล็กอันนี้ไซส์น้อยสุดเด้นี่ ไซส์น้อย
แม่น
นี่เล็กสุด
คอก คอกเดียวกันเนี่ยจ้ะแต่ว่าให้ตัวน้อยก็มู
อันนี้ตัวน้อยกว่าหมู่นี่อันนี้กลาง อันนี้ตัวกลาง อันนี้คันใหญ่เลยนี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ นั่งให้แมงวันตอมอยู่เห็นบ่ <laughs> เออ เอ้ยมันตัวใหญ่คักตัวใหญ่เนี่ยเอา ตูดลาตูด เออ ตูดเอา ตูดเอาขูดเอาไว้เออเอาขูด <laughs> ยัน <laughs> เออยัน เอาขูดไปขูดเต็มยางกันเดินมันละ <laughs> เออตลกดี เออเอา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 กัดกัดเกาเกาเกา เอาเอ้ยอย่ากัดเฮ้ยเฮ้ยอย่ากัดกัน <laughs> เฮ้ย อย่ากัดกัน ยังไปไปหามเนี่ยไปหามเนี่ย ไปหามเนี่ยไปหามเนี่ย ทั้งคนที่กัดกันแล้ว ล้อรถที่ใส่มาโดนพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สภาพ บ่ได้มาเช็กจักเทื่อเดะ นี่ บ่ได้มาเช็กจักเทื่อนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาเช็กเราก็ หมกไปเลยครับวันนี้หมกแน่ครับ เพื่อการเดินทาง ไกลนะครับเราก็ต้องมีการเช็กปรับปรุง คุณนาย เป็นหยังคือนั่งคือจั่งคนเบิด ความคิด บ่ไปนั่งดีดี
อยากกินตำบักหุ่ง
อีกบ่อีกบ่กี่นาทีข้างหน้าครับคุณนายสิไป อั่น ซ้อมเต้นแล้วนะครับ แต่ว่ารถก็เอาไว้นี่ซะก่อนครับ รถบ่ทันได้เฮ็ดแล้ว นี่พู้นมาเรียงกัน อู้ยหลายคัก มันเรียงกันดีแท้เบิ่งแหน่ พู้น ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ เอ้า เฮ็ดหยังกันล่ะบัด <laughs> เฮ็ดหยังกันล่ะบัดนี้ แต่ขี้ดื้อเนาะแต่ละแต่ละตัวนี่เนาะ เบิ่งแหน่ ย่างวนกันอยู่ เพิ่นหะนำยางเพิ่นหะนำยางเพิ่นคัน นี่นะครับ ลานก็ตั้งอยู่หม้อง ทางไปทางทางพู้นสิไป อั่น โกสุมพิสัยพี่น้อง เออทางพู้นสิไปโกสุมพิสัยนะครับ ก็ ทางพี้เข้าบ้านแพงพี่น้อง เออทางพี้เข้าบ้านแพงนะครับ เนี่ย ร้านนะครับที่มาเปลี่ยน มาใส่ยางพี่น้อง หลังจากที่ ใช้มาฤดูกาลเต็มเต็มนะครับ แม็กเราก็ยังไม่ใส่นะครับ ว่าจะใส่แม็กให้มันทิ้งน้ำ รอเดือนต่อไปพู้นล่ะ จั่งสิใส่เนาะพี่น้อง เอ้อ เอ้อ เป็นจั่งใดกันล่ะนี่ คือเห่าดีแท้ โอ้ย ไปนั่งดีดีฮ้วย อันนี้คุณนายระดับหมื่นล้านนะครับ
โอ้ มองนั่งมองนั่งบ่อึดเลย
เพราะว่าบ่ค่อยได้ซ่อมร้าน ซ่อมหลายร้านนะครับ
เมื่อยหิวข้าวแหม
ป๊าด พึ่งพาไปกินข้าวหว่างหนึ่งหั้น หิวข้าววะนี่แหม
หิวอีก
เอาเบิ่งเบิ่งรถเจ้าของดูเป็นจั่งใด
เป็นรถ
เออ มันเป็นรถพะนะ คือนางไม่ไม่ดูแลรถเลยนะ ดูแลรถอยู่
คนขับก็เบิ่งเอาแหน่
คนขับก็เบิ่ง เอาขับอย่างเดียวเดะ บ่ได้สนใจเดะ ขับให้อย่างเดียวเด้อ
เนี่ย
เจ้าของรถบ่ได้สน สนเบิ่งส้นตีนอิหยังเลยเจ้าของรถ เอาพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้นางแบบ สไตล์คุณนาย เอารถมา เอารถมาเปลี่ยนล้อก่อน
หิวข้าวแหม
อ๋อ ติ
อยากกินอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินข้าวปุ้น
เออ
ซื้อมาให้แหน่
จักโมงแล้วนี่ จักโมงแล้ว
สี่โมงครึ่ง
เออ จักหน่อยสิไปส่งเลาอยู่ อั่น ไอ้ บ้านพัก จักหน่อยจั่งสิมาเบิ่งรถเนาะครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ